ตั้งฉากการต่อยด้วย
อ่า
ไม่ใช่อยู่ดีก็เอาเลยไม่ได้
อ่า
อ่า
เดี๋ยวก็กุมารดำก็เรียบร้อย
คือค่อยๆปรับไปใช่ไหม
เป็นลมเดี๋ยวกุมารดำก็เป็นลมครับ
ค่อยๆปรับไป
<laughs> ใช่ครับ
แล้วหุ่นอย่างนี้เนี่ยคิดว่า จะเทรนยากไหม
มันก็ไม่ยากหรอกอยู่ที
อยู่ที่ตัวนักมว่ยเขาเนาะ
ตัวเขาด้วยใช่เขาใส่ใจหรือเปล่าตรงนี้แหละ
แต่ดูเขาอยากต่อยมากนะเขาก็เฮือนกระหือรือมาก
เขาอยากต่อยครับใช่เขาตัวนี้เขาคึกมาก
คึกมากคึกมากไม่คึกได้อัดฉีด100,000แล้วอ่ะ
เขา อาจจะแสน
โอ้โห
นี่ไอดอลผมเนี่ย
ใช่ไหม
อาจารย์จิตแสนแล้วได้
คุณทันบังมาต่อยไหม
ทัน
ทัน
ตอน เป็นแชมป์โลกได้ดูไหม
ทันดู
เป็นไงบังมาเป็นไงบ้าง
โอ้โห โอ้โหเนี่ยแหละสไตล์เดียวกันเลยนะ
ใช่ไหม
ปุกปักปุกปัก
แต่บางเขาก็มีแบบฝีมืออะไรนะเขาไม่ให้มวยบู๊แบบ
ฝีมือแต่ว่าหมัดเขาหนักไง
ครับ
ต่อยคมต่อย
แล้ว
ใช่
หนักต่อยแม่น
ต่อยคนตัวจังหวะใช่ถูกต้องครับ
คือด้วยสรีระคือบังกับผมเนี่ยใกล้เคียง
ใช่
อ่า
แต่ว่าบังต้องรู้วิธี
ครับ
อ่า
ถูกต้อง
ผมเลยเลือกนี่ไง
โอ้ก็ระดับแชมป์โลกเนาะก็ต้องไม่
ครับ
ผมเลย
ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับผม
เลือกไง
เออแล้วคุณจะเก็บกระเป๋าเข้าค่ายวันไหนฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมเร็วๆเนี่ยไม่เกินสัปดาห์หน้า
ใช่ไหม อืม
เริ่มมีรายการวันไหนครับชก
โอ้
ยังไม่รู้
หลายเดือนหลายเดือน
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ว่าชกวันไหนเลย
ทำร่างกายก่อนทำร่างกายก่อนได้
เออ
ทำร่างกายก่อน
โอเคได้ครับ
อ่าแล้ว
อันนี้ฝากตัวเป็นศิษย์เลยนะบัง
ได้
วางมาทุกค่ายทุกวันไหม
ทุกวันครับทุกวัน
อ๋อ
ได้
ก็มาวันไหนก็เจอบางเลย
นะช่วงเย็นๆเดี๋ยวมาซ้อม
ช่วงกี่โมงครับ
อืม
จะบังว่างกี่โมงอ่ะ
ตอนนี้อะไรว่างตลอด3 โมงก็เริ่ม3 โมงก็เริ่มพร้อมมา
3 โมง
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรา
จะได้มา
ไปเจอกัน
มา ติดตามกุมารดำซ้อมวันหลังแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้แค่มาหาบังมาเฉย
ครับผมครับ
ฝากตัวเป็นศิษย์ครับ
ฝากตัวเป็นศิษย์
ฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ นี่
เอาถ่ายรูปด้วยนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวหนึ่งสอง
เอ้ยบังไม่ต้องไหว้ดิ
ไม่ต้องรับ